สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีม พี ที Smart นะคะ จะมาสอนวิธีการ Reset Password ผ่าน Email นะคะ หรือว่าที่เขาทำกันโดยใช้แอปพลิเคชัน Hikconnect นะคะทำการสแกน คิว อาร์ Code ในการทำวิธีนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องอาสำรองข้อมูล Email ไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ในส่วนของการสำรองเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูไว้ท้ายคลิปนะคะ ว่าทำยังไง วิธีการนะคะก็คือให้เราทำการคลิกเมาส์นะคะ เพื่อที่จะทำการใส่รหัสผ่านนะคะทำการคลิกเมาส์นะคะ มันจะขึ้นหน้าปลดล็อกแบบ pattern ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกลืมแบบปลดล็อกนะคะ มันจะเข้าสู่หน้าให้เราใส่รหัสผ่านเป็นตัวอักษรนะคะ ทีนี้เนี่ยให้เรากดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะคะ มันจะแสดงหน้าประเภทการรีเซ็ตรหัสผ่านนะคะ ในที่นี้เนี่ยให้เราเลือกตรวจยืนยันโดยอีเมลที่จองไว้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดตกลง หลังจากที่กดตกลงนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนะคะ ข้อสงวนสิทธิ์ทางกฎหมายขึ้นมานะคะ เราจำเป็นที่จะต้องป้อนที่อยู่อีเมลนะคะ เพื่อที่จะร้องขอไปยังทาง Hikvision นะคะ เพื่อนำโค้ดเนี่ยมาทำการรีเซ็ตรหัสผ่านนะคะ ให้เรากดต่อไปก็จะไปสู่อีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าตรวจยืนยันโดยอีเมลที่จองไว้นะคะ ให้เรากดเลือกนะคะแอปสแกน คิว อาร์ นะคะ แล้วก็ทำการทำตามวิธีการข้อที่ หนึ่งถึงสาม นะคะ ก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Hikconnect นะคะ เพื่อทำการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เราจะขึ้นนะคะตัวแอปไว้ให้ทางด้านขวานะคะ หลังจากสแกน คิว อาร์ Code แล้วเนี่ยตัวระบบเนี่ยก็จะส่งโค้ดนะคะไปยังอีเมลที่เราสำรองไว้นะคะ ตัวอีเมลที่จะแสดงหน้านี้ก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็จะขึ้นไม่ครบนะคะ เราจะได้รับรหัสยืนยันนะคะ ภายใน ห้า นาที หลังจากที่ได้รับรหัสยืนยันแล้วเนี่ยเราก็นำมาป้อนในข้อที่ สาม นะคะ ก็คือป้อนตรงกรุณาป้อนรหัสผ่านแล้วก็กดตกลงนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ reserve อีเมลไว้ก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ในหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสแกน คิว อาร์ Code ยังไงนะคะ เพื่อที่จะได้โค้ดมาเพื่อทำการ Reset Password นะคะ ก็คือให้เรานะคะเปิดแอปพลิเคชันนะคะ Hikconnect นะคะ บนมือถือนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้เรานะคะกดเลือกไปยังตัวบวกนะคะ ทางด้านขวาบนนะคะ แล้วก็เลือกสแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าไปที่เพิ่มเติมนะคะ มันจะมีเขียนว่า Reset รหัสผ่านอยู่ เข้าไปตรงนั้นก็ได้ แล้วก็เอา คิว อาร์ Code เนี่ยสแกนหน้าเมื่อสักครู่นะคะ สแกนหน้านี้เลย เมื่อสแกนก็รอสักครู่หนึ่งก็จะมีข้อความปรากฏขึ้นมาว่าคำขอรีเซ็ตเนี่ยได้ถูกส่งไปแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรากดยืนยันนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เช็คในส่วนของ กล่องจดหมายของอีเมลนะคะว่ามีข้อความ Reset Password ส่งมาหรือเปล่านะคะ ในส่วนของโค้ดที่จะนำไป Reset Password เนี่ยจะอยู่ในส่วนของบรรทัดกลางๆนะคะ ที่เขียนว่า the verification code for the device with serial number นี้คือโค้ดตัวนี้นะคะ โค้ดตัวนี้เนี่ยจะมีเวลาในการใช้งานนะคะอยู่ที่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ให้เราจดโค้ดตัวนี้ไว้นะคะ แล้วก็นำไปใส่ในข้อที่สามนะคะ ในหน้านี้นะคะ ก็ให้เราทำการป้อนลงไปเลยนะคะ ก็คือตัวเล็กเป็นตัวเล็กตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่นะคะ หลังจากเราป้อนทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดตกลง หลังใส่โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างตั้งค่ารหัสผ่านตรงนี้นะคะ ให้เราทำการสร้างรหัสผ่านใหม่ได้เลย แล้วก็ทำการยืนยันรหัสผ่านใหม่นะคะ รหัสผ่านก็ประกอบไปด้วยตัวเลขตัวอักษรนะคะ แปดตัวขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดูในส่วนของความแข็งแรงของรหัสหรือความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีแถบขึ้นอยู่ว่ารหัสของเราเนี่ยปลอดภัยขนาดไหนนะคะ ส่งออก จี ยู ไอ ดี ตรงนี้ก็คือจะส่งออกหรือไม่ส่งออกก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เราเช็คดูนะคะ แล้วก็รหัสผ่านกล้องที่เชื่อมต่อให้กดใช่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการทดสอบนะคะ เข้าว่ารหัสผ่านที่สร้างเมื่อสักครู่เนี่ยสามารถที่จะล็อกอินเข้าได้หรือเปล่านะคะ ให้เรากดล็อกอินนะคะ มันจะขึ้นหน้าปลดล็อกการตั้งค่ารูปแบบมา ตรงนี้แปลว่ารหัสผ่านที่เราสร้างเมื่อกี้ก็คือล็อกอินได้ ตรงนี้ให้เราทำการสร้างแล้วก็ทำการยืนยันนะคะ ก็เสร็จสิ้นในการที่ Reset Password ผ่านอีเมลนะคะ ส่วนเรื่องของวิธีการ Reserve อีเมลนะคะ วิธีก็จะมี สอง วิธีด้วยกัน ก็คือการตั้งค่าตั้งแต่เปิดใช้งานนะคะ ก็คืออตั้งแต่เราเปิดเครื่องขึ้นมาเลย เป็นเครื่องใหม่ๆเลยเนี่ย มันจะมีวิธีการเปิดใช้งานเบื้องต้นอยู่นะคะ เปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ย ก็คือไอในส่วนของการสำรองหรือว่า Reserve Email เนี่ย มันจะอยู่ในส่วน หลังจากที่เราตั้งค่า Password นะคะ เดี๋ยวเราจะกรอตรงนี้ไปเลยนะคะ การสำรองนะคะ อีเมลก็จะอยู่ถัดหลังจากการสร้าง password นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราทำการ reserve ไว้เลย เป็นอีเมลอะไรนะคะ ให้เราใส่ตรงนี้ไปได้เลย ตรงนี้นะคะเราใส่เป็น pt smart นะคะ service at gmail dot com นะคะ ซึ่งเป็น Email ของทาง บริษัทนะคะ ตรงนี้ หลังจากใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็กดถัดไปแล้วก็ทำวิธีต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในส่วนของวิธีที่สองนะคะ การตั้งค่าผ่านเมนูผู้ใช้งานนะคะ ตรงนี้ให้เราคลิกไปที่รูปเฟืองนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตั้งและยังจำ password ได้อยู่เนี่ย ให้อยากให้เข้าไปตั้งไว้นะคะ ไปที่ชื่อผู้ใช้งานปรับแต่งนะคะ ยืนยันได้รับอนุญาตตรงนี้เนี่ยใส่เป็น password ของเครื่องบันทึกนะคะ หรือว่าตัวอุปกรณ์ใส่ลงไปเลย จากนั้นเนี่ยกดต่อไปนะคะ ก็คือในส่วนของการ Reserve Email เนี่ยจะอยู่ตรงที่วงๆไว้นะคะ เนี่ยทางด้านล่างที่เขียนว่า Research Email แล้วก็กดปรับแต่งได้เลย แล้วก็ใส่ Email ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นในการที่ เราทำการ Reserve Email แล้วค่ะ ก็อย่าลืมติดตามช่อง พี ที Smart ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ